ขบวนการต้มตุ๋นที่ช่วยเหลือให้นักโทษคนหนึ่งผู้ต้องขังคนหนึ่งได้สิทธิ มากกว่าผู้ต้องขังทั่วไป บทสรุปสุดท้ายก็คือติดคุก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาจนถึงวันที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรออกจากโรงพยาบาลตำรวจกลางเดือนกุมภาพันธ์ ไม่ถือว่าเป็นการติดคุก ตามคำพิพากษาของศาลอาญาทุจริต ศาลฎีกาแผนกผู้ดำรงตำแหน่ง ทางการเมือง ที่พิพากษาในคดีทุจริต และเอาให้ ทักษิณชินวัตรไปติดคุก ยังไม่มีการบังคับ ตามหมายศาล เพราะไม่ใช่การติดคุกถือว่าเป็นการทุเลา การบังคับให้จำคุก เนื่องจากคำแถลง ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพและ แพทย์ ของกรมราชทัณฑ์ที่บอกว่า ทักษิณในฐานะนักโทษมีอาการป่วยขั้นวิกฤต หากเคลื่อนย้าย อาจจะทำให้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต ได้ ดังนั้นจึงให้อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นที่ สิบสี่ ไปเรื่อยๆ ซึ่งเข้ากับมาตรา สองร้อยสี่สิบหก ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาว่าให้ศาลสั่งให้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวงเล็บสอง อยู่ในการบังคับ ทุเลาการบังคับให้จำคุก นั่นคือเมื่อเกรงว่าจำเลยจะถึงอันตรายแก่ชีวิตถ้าต้องจำคุก นี่ก็เป็นไปตามกฎหมายครับ ดังนั้นเมื่อครบวันที่ สิบสาม ก็คือวันจันทร์วันอังคารเนี่ย หาก อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ไม่ดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาล ให้ศาลมีคำสั่ง ให้ทุเลาการบังคับให้จำคุกในกรณีของนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตร อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็จะเข้าข่าย ได้กระทำผิด ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตาม ข้อสรุป ที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้สรุปและยื่นไปที่ปปช.เรียบร้อยแล้ว และได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่า ในช่วง เดือนหน้า การสอบ เอาผิด แพทย์ สี่คน คือแพทย์ประจำกรมราชทัณฑ์หรือโรงพยาบาลราชทัณฑ์ แพทย์ประจำโรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นผู้เซ็นรับรอง อาการป่วย ของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณว่าอยู่ในขั้นวิกฤต ผลสอบของแพทยสภา จะออกมา ว่าการกระทำของ คุณหมอทั้งสี่คนแพทย์ทั้งสี่ท่าน ขาดจรรยาบรรณของแพทย์หรือไม่ ซึ่งผมก็เชื่อครับว่าขาดจรรยาบรรณของแพทย์แน่นอน และในขณะนี้ ผลสอบก็เริ่ม ออกมา แพมออกมาให้เห็นว่า แพทย์ทั้งสี่ท่าน ได้ให้การไปในทางตรงกันว่าได้เขียนอาการ ของ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ ไปตามสภาพ ที่เห็น แต่ไม่เคยลงความเห็นว่า ควรให้ นาย ทักษิณหรือนักโทษชายทักษิณ รักษาตัวต่อในโรงพยาบาลตำรวจเลยไม่มีข้อความนี้ แพทย์ยืนยันว่าการพิจารณา ให้ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ รักษาตัวต่ออยู่ต่อ ในชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจเป็นอำนาจของ กรมราชทัณฑ์ หมายความว่าไงครับหมายความว่าโบย หมายความว่าโยนความผิด แพทย์ไม่มี ความเห็น ว่าจะต้องรักษาตัวต่อในโรงพยาบาลตำรวจมีความเห็นเพียงว่ามีอาการเป็นอย่างใดเท่านั้น โดยใช้ ใบรับรองแพทย์จาก หมอที่รักษาหรือหมอที่เป็นคนดูแลสุขภาพของ ทักษิณชินวัตรที่อยู่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมืองดูไบที่มีสี่โรค โรคหัวใจขาดเลือด โรคพังผืดปอด โรคกระดูกพรุน โรคเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยนี่สี่โรค หมอที่รับรองว่า ทักษิณเป็นโรคสี่โรคนี้ไม่ใช่หมอไม่ใช่แพทย์ที่เป็นคนไทย แต่เป็นหมอเป็นแพทย์ที่อยู่ที่ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมืองดูไบ รับรองว่าเป็นสี่โรคนี้ หัวใจขาดเลือด เป็นพังผืดที่ปอด หายใจพังงาบพังงาบ กระดูกพรุน และสำคัญที่สุด เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ย ท่านทั้งหลายครับ ผมแน่ใจ โดยสุจริตใจว่า ในเดือนกันยายนนี้เมื่อผลสอบของแพทยสภาออกมา ผลสอบนี้จะกลายเป็นหลักฐานสำคัญ ที่จะเอาไปยื่นต่อ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ยื่นต่อศาลว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่ ทักษิณชินวัตรกลับมาในประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมไปศาลไปที่เรือนจำจากเรือนจำไปที่โรงพยาบาลตำรวจตอนสี่ทุ่มเนี่ย ของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องต้มตุ๋นพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น เป็นไปตามที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้สอบ และก็ไต่สวนเรื่องนี้ สอบสวนไต่สวนเรื่องนี้จนทำเป็นข้อสรุปและยื่นให้ปปช.เพื่อเอาผิดคน ที่มีหน้าที่กระทำการ ช่วยเหลือผู้ต้องขังคนหนึ่งให้ได้รับสิทธิ์มากกว่าผู้ต้องขังคนอื่นๆ ทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คำแถลงของ กรมราชทัณฑ์คำแถลงของ เรือนจำพิเศษกรุงเทพคำแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องต้มตุ๋นพี่น้องประชาชนทั้งหมดทั้งสิ้น ขบวนการต้มตุ๋นนี้ จะต้องได้รับ การลงโทษตามกฎหมายแน่นอน จะเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลสุดท้ายก็ไปติดคุก ขบวนการต้มตุ๋นที่ช่วยเหลือให้นักโทษคนหนึ่งผู้ต้องขังคนหนึ่งได้สิทธิ มากกว่าผู้ต้องขังทั่วไป บทสรุปสุดท้ายก็คือติดคุก หนีกรรมเรื่องนี้ไม่พ้น ดังนั้นท่านไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมผู้อำนวยการองค์การโทรศัพท์ที่เคยทำงานกับ ทักษิณจึงไปติดคุกตอนอายุ แปดสิบ ปี อธิบดีรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ ข้าราชการจึงแห่กันไปติดคุกในคดีจำนำข้าว อดีตอธิบดีกรมที่ดินอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยจึงไปติดคุกในคดีสนามกอล์ฟอันพราย รัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องการแก้สัญญาสัมปทานดาวเทียมจะไปต้องไปติดคุกในคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพราะเรื่องราวทั้งหมดทั้งสิ้นล้วนแล้วแต่ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง นี่ก็เหมือนกันครับ การช่วยเหลือผู้ต้องขัง คนหนึ่งให้มีสิทธิ์มากกว่าผู้ต้องขังคนอื่นมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว และเรื่องที่แถลงทั้งหมดก็เป็นเรื่องต้มตุ๋น บทสรุป ก็จะเหมือนกับข้าราชการ ในกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ติดคุก เหมือนอธิบดี ที่ดูแลเรื่องภาษี เกษียณแล้วไปเป็นรัฐมนตรีพอเป็นรัฐมนตรีแล้วสุดท้าย ติดคุก เลี่ยงภาษีช่วยกันเลี่ยงภาษีไม่อยากออกชื่อท่าน อธิบดี กรมการค้าต่างประเทศอธิบดีกรมสรรพากร ผู้อำนวยการองค์การโทรศัพท์อธิบดีกรมที่ดิน ติดคุกหมดครับ ติดคุกตอนแก่เสียด้วย นี่ผมต้องบอกให้ คณะที่ดำเนินการเรื่องนี้นะ ไม่ว่าจะมาจากกรมราชทัณฑ์หรือโรงพยาบาลตำรวจ ทำใจเถอะครับ ชะตากรรมของท่าน ไม่รอดจะต้องไปติดคุก ท่านไม่มีทางรอดเลย ขนาดคนที่ช่วยเหลือยังไม่รอด แล้ว ตัวต้นเหตุล่ะ จะรอดเหรอ ไม่รอดอยู่แล้ว ถ้าวันใดวันหนึ่ง ผลการสอบสวนของแพทยสภา ได้เสร็จสิ้น ก็นับเวลาถอยหลัง คำว่านับเวลาถอยหลังสมมติเสร็จสิ้นในเดือนกันยายนนับเวลาถอยหลังคือนับเวลาถอยหลังที่ใครคนใดคนหนึ่งจะ ออกนอกประเทศ ทางช่องทางธรรมชาติ ถามว่า เขากล้าที่จะไปติดคุกไหม กล้าที่จะเข้าไปอยู่ในแดนเจ็ด ที่เขาทำห้องไว้ให้แล้วน่ะติดเดือนพยาบาลเรือนจำพิเศษกรุงเทพกล้าไหม นี่ต้องถาม ถามหัวใจบิ๊กแมวว่ากล้าไหม ก็มีการเดิมพันกัน ว่าร้อยหนึ่งเอาขี้หมากองเดียว <laughs> ออกช่องทางธรรมชาติ มาแบบไหนก็ไปแบบนั้น เครื่องบินกัปสตีน หกห้าศูนย์ที่ซื้อมาลำละเจ็ดสิบกว่าล้านดอลลาร์ มูลค่าประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาท ก็จะได้รับใช้ เจ้าของ อีกครั้งหนึ่ง อาจจะ จอดรอที่ท่าอากาศยานโปเชนตง กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชาแล้วตอนนี้ก็ได้ ท่านทั้งหลายครับ นี่คือบทสรุป ที่จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน ไม่มีทางหลีกเลี่ยงไปได้ ทักษิณ ต้องหนีอีกครั้ง ถ้าทักษิณไม่หนี บิ๊กแมวก็ต้องไปหาดีหมีหัวใจมังกรมากิน จะได้กล้าเข้าไปติดคุก คนที่ทำงานให้กับบิ๊กแมวนี่ติดคุกมากี่คนแล้วครับนี่ไม่นับ แกนนำมวลชนนะนปช ตั้งแต่นปกมาจนถึงนปชแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการนปกก็ติดคุกแล้วคดีบ้านป่า นปชคนเสื้อแดงก็ติดคุกแล้วไม่ว่าจะบุก ที่ประชุม อาเซียนที่พัทยา คดีชุมนุมคดีนั่นคดีนี่ ติดคุกกัน ติดแล้วติดอีกบางคน สี่ห้ารอบแล้ว แต่ผู้บงการใหญ่คือบิ๊กแมว ยังไม่ติด ส่วนไม่นับไอ้พวกข้าราชการหรือรัฐมนตรีทั้งหลายที่ทยอยเข้าคุกกันไป แก้สัญญาสัมปทานดาวเทียมก็ติดคุก สนามกอล์ฟอันพายก็ติดคุก สัญญาองค์การโทรศัพท์ก็ติดคุก จำนำข้าวก็ติดคุก คุกคุกคุก แล้วทำไมนายใหญ่ไม่ยอมไปติดกับเขาอะ ผมจึงอยากจะฝาก ท่านบิ๊กแมวทักษิณนะครับ สิบเจ็ดปี ที่ท่านรอคอย เพื่อจะกลับมาใช้ชีวิต อยู่ในประเทศไทย สิบเจ็ดปีของการต่อสู้ ตายเป็นร้อย ที่มาเสียชีวิตให้กับท่าน บาดเจ็บทุกพลภาพอีก สองพัน กว่า ล้มละลายอีกนับไม่ถ้วน ติดคุกอีก นับไม่หวาดไม่ไหว ติดคุกตลอดชีวิตประหารชีวิตในคดีเผาศาลากลาง แล้วท่านต้องขาย จิตวิญญาณของความเป็นผู้นำประชาธิปไตยโดยการตบัดสัตว์ เข้าไป สมสู่กับเผด็จการอำนาจนิยมผูกขาด ท่านเอาพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคเพื่อไทยซึ่งสืบทอดอุดมการณ์มาจากพลังประชาชนและไทยรักไทยไป ขาย จิตวิญญาณให้กับคณะเผด็จการ อำนาจนิยมผูกขาด วันนี้ท่านหมดสิ้นทุกอย่างแล้ว